ไม่มีใครคาดคิดว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้น ไม่ใช่ Elon Musk ไม่ใช่ Wall Street ไม่ใช่การแข่งขันรถยนต์ไฟฟ้ามูลค่าหลายล้านล้านดอลลาร์แต่ลึกๆแล้ว ภายในสำนักงานใหญ่ ฝ่ายวิจัย และพัฒนาสุดลับของ Honda มันเกิดขึ้นแล้ว สิ่งที่ไม่น่าจะหลุดรอดจากห้องทดลองไปได้สิ่งที่สามารถเขย่าอาณาจักร อี วี ได้ถึงแก่น แท้ในชั่วข้ามคืน ไม่มีพาดหัวข่าว ไม่มีการเปิดตัวแบบจัดฉาก เป็นเพียงการสาธิตอย่างเงียบๆภายในศูนย์ทดสอบลับแห่งหนึ่ง ในไซตามะประเทศญี่ปุ่น ต้นแบบเพียงชิ้นเดียว ไม่มีแบตเตอรี่ ไม่มีน้ำมันเบนซิน ไม่มีถังไฮโดรเจน แค่น้ำและภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงแรงสั่นสะเทือน ก็รู้สึกได้แล้วหุ้นรถยนต์ไฟฟ้าหายไป สิบสี่พัน ล้านดอลลาร์ เทสลาหวั่นไหวริเวียนร่วงลงพานาโซนิกได้รับผลกระทบ เพราะสิ่งที่วิศวกรของ Honda เปิดเผยออกมานั้น ไม่ใช่แค่เครื่องยนต์ใหม่ แต่มันเป็นการท้าทายโดยตรงกับทุกสิ่งที่อุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าสร้างขึ้น ในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นน้ำฝนน้ำประปา แม้แต่น้ำทะเลรถยนต์ไม่ได้บรรจุไฮโดรเจน แต่ผลิตไฮโดรเจนแบบเรียลไทม์ขณะขับขี่ ไม่มีโลหะหายาก ไม่มีเครือข่ายชาร์จ ไม่มีการพึ่งพาลิเธียม มีเพียงปฏิกิริยาเคมีที่ถูกควบคุม ซึ่งพลิกกฎเกณฑ์ต่างๆ แหล่งข่าว ภายในห้องแลบกล่าวว่าเหตุการณ์นี้เหลือเชื่อ วิศวกรคนหนึ่งชะงักค้างขยับตัวไม่ได้อีกคนหนึ่งฝ่าฝืนระเบียบวินัย ยืนปรบมืออยู่นานเกือบ ห้า นาที และในห้องประชุมที่ขึ้นชื่อว่ามีแขกเยอะของ Honda นั่นไม่ใช่ความตื่นเต้นเลย นั่นแทบจะเรียกได้ว่าเป็นความเปลี่ยนแปลงครั้งประวัติศาสตร์เลยทีเดียว เพราะหากเทคโนโลยีนี้เป็นจริง และข่าวลือก่อนหน้านี้ก็บอกว่าเป็นเช่นนั้น อนาคตจะไม่ใช่เรื่องแบตเตอรี่อีกต่อไปแต่จะเป็นเรื่องของน้ำ ดังนั้นก่อนที่เรื่องนี้จะถูกฝังก่อนที่กลุ่มล็อบบี้ยิสต์จะพยายามฝังมันกดไลค์กดติดตามและติดตามชม เพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้เห็นอาจเป็นจุดเริ่มต้นของยุคหลังยุคไฟฟ้า ลืมทุกสิ่งที่คุณคิดว่ารู้เกี่ยวกับไฮโดรเจนไปได้เลยนี่ไม่ใช่ Honda Clarity สอง รถรุ่นนั้น ใช้เซลล์เชื้อเพลิง ถังแยก และระบบอัดอากาศที่ซับซ้อน สะอาด ใช้ใช้งานได้จริง ไม่ค่อยจริงเลยแถมโครงสร้างพื้นฐานก็ย่ำแย่ด้วย เครื่องยนต์ใหม่นี้ไม่ใช่แบบนั้นนี่คือระบบเผาไหม้ที่แท้จริง วิศวกรของ Honda ได้ค้นพบวิธีการเผาไหม้ไฮโดรเจน โดยตรงภายในเครื่องยนต์สันดาปภายในโดยใช้ห้องเสริมแรงที่สามารถทนต่ออุณหภูมิเกิน สองพัน องศาเซลเซียส ผลลัพธ์ที่ได้ โรงไฟฟ้าสมรรถนะสูงที่ผลิตผลพลอยได้เพียงชนิดเดียว นั่นคือไอน้ำแต่สิ่งที่น่าทึ่งคือเครื่องยนต์ไม่ได้กักเก็บไฮโดรเจน มันสร้างขึ้นตามความต้องการด้วยตัวเร่งปฏิกิริยานาโนที่เป็นกรรมสิทธิ์ผสานกับระบบแยกน้ำแบบเพียโซอิเล็กทริกรถยนต์จะดึงอะตอมไฮโดรเจนจากโมเลกุลน้ำขณะขับขี่คุณอาจไม่ผิดหรอก น้ำเข้าไปไฮโดรเจนจะถูกผลิตขึ้นทันทีเผาไหม้และสิ่งเดียวที่ออกจากท่อไอเสียคือละอองน้ำที่ไม่เป็นอันตรายท่อไอเสียใช้น้ำไปเท่าไหร่ ประมาณ ห้า ลิตรต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตร ไม่มีไฟ ไม่จากแบตเตอรี่ ไม่มีไฟฟ้าเกินพิกัด ไม่มีโลหะหายากมีแต่น้ำเปล่า และใช่ Honda อ้างว่าแม้แต่น้ำเค็มก็ใช้ได้ผลทั้งน้ำฝนแม่น้ำ หรือแม้แต่น้ำประปาก็สามารถใช้เป็นเชื้อเพลิงได้ในทางทฤษฎีแล้ว ทำไมโลกถึงไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อน เพราะเครื่องยนต์ตัวนี้ไม่ใช่ของใหม่ Honda เริ่มพัฒนาอย่างเงียบๆเมื่อเกือบสองทศวรรษก่อนภายใต้โครงการริเริ่มลับที่รู้จักกันในชื่อโปรเจกต์ Aquadrive ประกายไฟกลับมาอีกครั้งในปี สองพันเจ็ด เมื่อกระแสคลั่งไคล้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเริ่มต้นขึ้น Honda ซึ่งเป็นผู้นำด้านไฮบริดอยู่แล้ว ด้วย insight เล็งเห็นถึงข้อจำกัดที่เทคโนโลยีแบตเตอรี่กำลังเผชิญอยู่ พวกเขาเริ่มสร้างทางเลือกที่ใช้การเผาไหม้อย่างลับๆ โดยไม่เปิดเผย ซึ่งเป็นทางเลือกที่ไม่ต้องผ่านกระบวนการขุดการชาร์จและห่วงโซ่อุปทานวัสดุหายากในปี สองพันสิบเอ็ด โปรเจกต์ EcoDrive ก็มีต้นแบบที่ใช้งานได้จริงแต่แล้วจู่ๆมันก็หายไป ไม่มีการประกาศ ไม่มีคำอธิบาย ไม่มีการรั่วไหลมีแต่ความเงียบงัน คนวงในยืนยันว่าไม่ใช่ความผิดพลาดทางเทคนิค แรงกดดันจากกลุ่มทุนน้ำมันกลุ่มล็อบบี้ยิสต์ด้านแบตเตอรี่ และแม้แต่พันธมิตรด้านเทคโนโลยีไฮบริดล้วนบีบให้โครงการนี้ต้องถูกปิดตัวลง สตาร์ทอัพด้านรถยนต์ไฟฟ้ากำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว และเครื่องยนต์พลังน้ำอาจโค่นล้มกลุ่มทุนเดิมที่มีอยู่มากมาย ดังนั้น Honda จึงได้ระงับโครงการนี้ไป วิศวกรถูกย้ายตำแหน่งใหม่ หลายคนย้ายไปทำโครงการที่ได้รับการยอมรับมากขึ้น เช่นระบบไฮบริดรุ่นใหม่ หรือโครงการเซลล์เชื้อเพลิง Clarity เซลล์เชื้อเพลิงไฮโดรเจน มีความปลอดภัยทางการเมืองมากกว่าควบคุมได้ง่ายกว่า และบริหารจัดการได้ง่ายกว่ามาก แต่โลกไม่ได้หยุดนิ่งพอถึงปี สองพันยี่สิบสี่ พาดหัวข่าวรถยนต์ไฟฟ้าก็เต็มไปด้วยปัญหาแบตเตอรี่ระบบไฟฟ้า ต้องดิ้นรนภายใต้ความต้องการชาร์จมหาศาล ความขัดแย้งเรื่องการทำเหมืองลิเธียมปะทุขึ้น ทั่วแอฟริกาและอเมริกาใต้ และทันใดนั้น ผู้นำของ Honda ก็มองเห็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นมานานหลายปีนั่นคือโอกาส โครงการ EcoDrive ได้รับการฟื้นฟูอย่างเงียบๆในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบห้า และในครั้งนี้ Honda ไม่ได้เริ่มต้นใหม่ ตั้งแต่ต้นพวกเขาได้กู้คืนต้นแบบรถยนต์พลังงานน้ำสามคัน ที่ถูกเก็บซ่อนไว้นานกว่าทศวรรษ ในโรงงานควบคุมอุณหภูมิ ในจังหวัดไซตามะ ปรับปรุงใหม่ด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ แท่นทดสอบรุ่นปรับปรุงใหม่นี้ออกสู่ท้องถนนภายในเวลาเพียง ห้า เดือน และสิ่งที่ส่งมอบมานั้นทำให้แม้แต่วิศวกรผู้สร้าง ก็ต้องตะลึงอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหกสิบ ไมล์ต่อชั่วโมงภายใน สี่จุดสาม วินาทีเร็วกว่า Clarity Plug-in ที่แข่งขันกับรถยนต์ไฟฟ้าชั้นนำหลายรุ่น ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแรงบิดคงที่แม้บนทางลาดชันระยะทาง เจ็ดร้อยหกสิบ กิโลเมตรน่าทึ่งกับการเติมน้ำ ห้าสิบ ลิตรเพียงครั้งเดียวเติมน้ำมัน ไม่มีสถานีเติมไฮโดรเจนมูลค่า สอง ล้านดอลลาร์ ไม่มีที่ชาร์จไฟฟ้ามีแต่น้ำธรรมดาต่อสายยางเข้ากับพอร์ตบนรถกดสวิตช์เพียงเท่านี้ถังน้ำมันก็เต็มภายใน สาม นาที ไม่ต้องรอชาร์จหลายชั่วโมงไม่ต้องกังวล เรื่องระยะทาง ไม่ต้องกังวลว่าแบตเตอรี่จะเสื่อมไปตามกาลเวลา แล้วเรื่องสำคัญล่ะ การบำรุงรักษาง่ายกว่าเครื่องยนต์เบนซินทั่วไปเสียอีก ไม่ต้องใช้โมดูลแบตเตอรี่ที่ซับซ้อน ไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำหล่อเย็น มีเพียงกลไกที่ใช้งานง่าย และเชื่อถือได้วิศวกรของ Honda อ้างว่าอัตราการสึกหรอต่ำกว่าเครื่องยนต์สันดาปภายในทั่วไปถึง สี่สิบสอง เพราะอะไร เพราะไอน้ำเป็นไอเสียเพียงชนิดเดียว ไม่มีการสะสมของคาร์บอน ไม่มีเขม่า และลดความเครียดจากความร้อนบนชิ้นส่วนภายในได้อย่างมาก สิ่งที่เริ่มต้นจากการทดลองลับในช่วงปี สองพัน อาจกลายเป็นภัยคุกคาม ต่อการดำรงอยู่ของอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าครั้งใหญ่ที่สุดในปัจจุบัน และสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปอาจส่งคลื่นกระแทกไปยังผู้ผลิตรถยนต์ทุกรายคนงานเมืองทุกราย และสตาร์ทอัพแบตเตอรี่ทุกแห่งบนโลก เพราะทันทีที่สิ่งนี้เข้าสู่การผลิตจำนวนมากทุกอย่าง ก็เปลี่ยนแปลงไป Honda ได้เริ่มการทดสอบภายในกับรถยนต์รุ่นต่างๆที่พร้อมผลิตแล้ว ไม่มีใครเตรียมใจรับกับแรงสั่นสะเทือนที่ Honda ส่งผ่านมายังโลกยานยนต์ไฟฟ้าแม้แต่ Tesla หากเครื่องยนต์นี้ทำงานตามที่อ้างห่วงโซ่อุปทานยานยนต์ไฟฟ้าทั้งหมด ซึ่งเป็นแกนหลักของอุตสาหกรรมมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ ก็อาจเผชิญกับคลื่นสึนามิที่เงียบงัน และมองไม่เห็นภายในกิกเนวาดาของ Tesla ความตื่นตระหนกแผ่กระจายอย่างเงียบเชียบ โมดูลแบตเตอรี่ที่เคยได้รับการยกย่องว่าเป็นหัวใจสำคัญของการขนส่งที่ยั่งยืนกลับกลายเป็นสิ่งที่ล้าสมัยลิเธียม ไม่จำเป็นโคบอลต์และนิกเกิลไม่เกี่ยวข้องเลย โรงงานแบตเตอรี่พานาโซนิกมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ในแคนซัสงั้นหรือ สินทรัพย์ที่อาจสูญเปล่ามีรายงานว่าผู้บริหารจากลูซิด ริเวียและบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง จี เอ็ม ถูกเรียกตัวเข้าร่วมการประชุมลับอย่างเร่งด่วนภายในเวลาไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หลังจากต้นแบบถูกเปิดตัวข้อความในทุกห้องก็เหมือนกัน ถ้าเครื่องยนต์น้ำนี่มีอยู่จริง เราจบกัน ไม่ใช่แค่เรื่องวัสดุแต่มันคือโครงสร้างพื้นฐานต่างหาก สถานีชาร์จหลายพันแห่งทั่วสหรัฐอเมริกาเครือข่ายซูเปอร์ชาร์จเจอทั้งหมดกลายเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นอีกต่อไป สตาร์ทอัพรีไซเคิลที่เดิมพันว่าเซลล์ลิเธียมจะหมดอายุการใช้งานก็กำลังลดขนาดลงอยู่แล้ว คุณไม่สามารถรีไซเคิลสิ่งที่ไม่ได้ใช้งานแล้วได้ และตัวเลขก็น่าตกใจนี่ไม่ใช่เครื่องยนต์แนวไซไฟที่ต้องใช้โลหะหายากหรือเซลล์เชื้อเพลิงเคลือบแพลตินัม ต้นทุนรวมอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ดอลลาร์น้อยกว่า หนึ่งในสาม ของระบบส่งกำลังของรถยนต์ไฟฟ้าทั่วไป ไม่มีแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ ไม่มีอินเวอร์เตอร์แรงดันสูง มีเพียงถังเก็บน้ำขนาดเล็กเครื่องแยกไฮโดรเจน ตัวแปลงไฟฟ้าแบบเพียโซอิเล็กทริก และซูเปอร์คาปาซิเตอร์ขนาดเท่ากล่องข้าว ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน ศูนย์จุดแปด ดอลลาร์ต่อไมล์ ไม่ได้พิมพ์ผิดนะ เปรียบเทียบกับ ศูนย์จุดสาม ดอลลาร์ต่อไมล์ของรถยนต์ไฟฟ้าส่วนใหญ่ จะเห็นได้ว่าเศรษฐกิจเปลี่ยนไปใช้พลังงานนิวเคลียร์ แม้จะคำนึงถึงการผลิตและการจัดหาพลังงานแล้ว อัตราการปล่อยมลพิษตลอดอายุการใช้งานของ Honda ที่ใช้พลังงานน้ำรุ่นนี้ก็ยังต่ำกว่า Tesla ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมที่สุดถึง เจ็ดสิบแปด รวมถึงการผลิตด้วยแล้วจุดคุ้มทุนหลักอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ ปี นั่นคือความเร็วที่ผู้ใช้ทั่วไปจะได้รับคืนเบี้ยประกันจากการประหยัดน้ำมัน หลังจากนั้นการเดินทางก็แทบจะฟรีตลอดไปแล้วเวทมนต์แบบไหนที่ซ่อนอยู่ในรถ Honda คันนี้ หัวใจสำคัญของมันคือสิ่งที่วิศวกรเคยคิดว่าเป็นไปไม่ได้นั่นคือเครื่องอัลตราโซนิกแบบเพียโซอิเล็กทริก ด้วยการใช้แรงสั่นสะเทือนทางกลความถี่สูงโมเลกุลของน้ำจะถูกแยกออกเป็นไฮโดรเจนและออกซิเจนทันทีตามต้องการโดยไม่กักเก็บ ไม่ถูกบีบอัด และไม่ระเบิด ไฮโดรเจนจะทำหน้าที่เป็นเชื้อเพลิงให้กับห้องเผาไหม้ขนาดกระทัดรัด ในขณะที่ออกซิเจนจะถูกขับออกหรือถูกดูดซับกลับ พลังงานไม่ได้ถูกเก็บไว้ในแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน แต่จะถูกเก็บไว้ในอาร์เรซูเปอร์คาปาซิเตอร์หนาแน่น ซึ่งทำหน้าที่รักษาเสถียรภาพของกระแสไฟฟ้า และแม้กระทั่งชาร์จพลังงานจากการเคลื่อนที่ของรถยนต์ สตาร์ทเครื่องเย็น รับรองอุณหภูมิติดลบ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส พร้อมรับมือฤดูหนาวมลพิษ ผลการทดสอบในห้องปฏิบัติการพบเพียงปริมาณออกซิเจน และละอองน้ำเล็กน้อยไม่มีน็อกซ์ โคสองและหมอกควัน ในเช้าวันอากาศเย็นไอน้ำจากท่อไอเสียเป็นสัญญาณเดียวที่บ่งบอกว่าเครื่องยนต์กำลังทำงาน และที่สำคัญคือไม่มีถังไฮโดรเจน ไม่มีแรงอัด และไม่มีอันตรายจากไฟไหม้เครื่องยนต์ผลิตพลังงาน ได้ตรงตามที่ต้องการขณะขับขี่เปรียบเสมือนโรงไฟฟ้าแบบพกพาที่ใช้พลังงานจากน้ำและอากาศ แล้วทำไมโลกถึงไม่ยินดี เพราะกลุ่มผลประโยชน์ที่มีอิทธิพลมากมายกำลังโกรธแค้นภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงหลังการรั่วไหล มีรายงานว่าหน่วยงานกำกับดูแลของยุโรปได้ออกคำสั่ง ภายในเพื่อทบทวนนโยบายเชื้อเพลิงสังเคราะห์และไฮโดรเจนทางเลือกแปลทำลายความน่าเชื่อถือก่อนที่มันจะแพร่กระจาย กลุ่มล็อบบี้ยิสต์น้ำมันในรัฐเท็กซัส ซึ่งถูกมองข้ามแหล่งเชื้อเพลิงที่ข้ามการขุดเจาะท่อส่งและโรงกลั่น ต่างมองข้ามข่าวนี้ไปโดยมองว่าเป็นเพียงการประชาสัมพันธ์ ขณะเดียวกันก็ล็อบบี้อย่างเงียบๆเพื่อเรียกร้องให้มีการคุ้มครองภาษีน้ำมันเชื้อเพลิงฉุกเฉิน มีรายงานว่าสมาชิกวุฒิสภาสหรัฐคนหนึ่งได้ร่างกฎหมายเสนอภาษีการใช้น้ำสำหรับยานพาหนะ ที่ไม่ใช่เพื่อการเกษตรใช้แล้วภาษีน้ำ ในประเทศจีนทีมวิจัยและพัฒนายานยนต์ เริ่มดึงงานวิจัยเมื่อไหร่ที่เก็บถาวรจากความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยต่างๆ ขณะนี้กำลังดำเนินการวิศวกรรมย้อนกลับอยู่มีรายงานว่ากระทรวงเศรษฐกิจของญี่ปุ่น ได้รับคำเตือนแล้ว การขโมยทรัพย์สินทางปัญญาเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เทสลาตัดสินใจอย่างน่าประหลาดใจ ด้วยการระงับการอัปเกรด ระบบส่งกำลังทั้งหมดของ Cybertruck โดยไม่มีการชี้แจงเหตุผลอย่างเป็นทางการ แต่แหล่งข่าววงในบอกว่ามัสก์ต้องการทำความเข้าใจเครื่องยนต์น้ำให้ถ่องแท้ก่อน ที่จะตัดสินใจก้าวกระโดดสู่ อี วี อีกครั้งเพราะถึงแม้เทคโนโลยีนี้จะมีอยู่จริงถึง หกสิบ แต่มันก็เปลี่ยนแปลงทุกอย่าง Honda ไม่ได้แค่คุกคามตลาด อี วี เท่านั้น มันกำลังสั่นคลอนรากฐานของเศรษฐกิจพลังงานโลก ไม่มีลิเธียม ไม่มีแร่ธาตุหายาก ไม่มีการพึ่งพาโครงข่ายไฟฟ้ามีเพียงน้ำคำเดียว ก็เพียงพอที่จะจุดชนวนความตื่นตระหนกไปทั่วอุตสาหกรรมทวีป และอุดมการณ์ต่างๆ น้ำไม่สามารถควบคุมแปรรูปหรือแตกหักได้ และเมื่อมันกลายเป็นเชื้อเพลิงแห่งอนาคต ตลาดพลังงานไม่เพียงแต่จะถูกทำลายแต่จะถูกเขียนขึ้นใหม่ และความสูญเสียครั้งแรกคืออะไร เงิน แผ่นดินไหวทางการเงินลุกลามอย่างรวดเร็วเพียงไม่กี่ชั่วโมง หลังจากความลับของ Honda ถูกเปิดเผย ตลาดน้ำมันก็ตกต่ำอย่างหนักซาอุดี อารามโกอัญมณีแห่งวงการปิโตรเลียมสูญเสียมูลค่าตลาดไปอย่างมหาศาลถึง สี่หมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ในวันเดียว ไม่ใช่การตกต่ำแต่เป็นการแตกสลายทั่วโลก กองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติ มูลค่าล้านล้านดอลลาร์ของนอร์เวย์ได้ระงับการลงทุนลิเธียมเชิงรุก เป็นเวลาหลายปีที่พวกเขาเดิมพันว่ารถยนต์ไฟฟ้าจะเป็นอนาคต ชั่วข้ามคืนลูกแก้ววิเศษของพวกเขาก็แตกสลายหุ้นของบริษัทสตาร์ทอัพลิเธียม ถูกเทขายก่อนที่สื่อจะมีโอกาสนำเสนอข่าวนี้ ขณะเดียวกันอินเดียก็เริ่มส่งสัญญาณความสนใจที่จะเป็นศูนย์กลางการผลิตเครื่องจักรน้ำภายในปี สองพันยี่สิบหก อย่างเงียบๆแต่จงใจ บันทึกการประชุมที่รั่วไหลบ่งชี้ว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงได้เข้าพบกับฝ่ายภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกของ Honda เพียง สี่สิบแปด ชั่วโมง หลังจากต้นแบบปรากฏขึ้นเพื่อสำรวจโครงสร้างพื้นฐานสำหรับการเติมน้ำมันในชนบท และความเป็นไปได้ในการปรับตัวทางทหารในเทือกเขามาลัย ค่าเงินเยนของญี่ปุ่น ซึ่งได้รับผลกระทบจากภาวะเงินเฟ้อมายาวนานกลับพุ่งสูงขึ้นอย่างกระทันหัน ราคาหุ้นของ Honda พุ่งขึ้น สิบเจ็ดจุดเก้า ในการซื้อขายวันเดียว ซึ่งเป็นการเพิ่มขึ้นในวันเดียวที่มากที่สุด ในประวัติศาสตร์ยุคใหม่ของบริษัท และด้วยเหตุการณ์พลิกผันที่แทบไม่มีใครคาดคิดรัสเซียก็เข้ามาร่วมวงสนทนาด้วย มีรายงานว่าคนวงในเครมลินได้อนุมัติโครงการเร่งรัดเพื่อดัดแปลงเครื่องยนต์ให้เหมาะกับรถถัง รถบรรทุกขนส่ง และแม้แต่ต้นแบบโดรนดำน้ำแต่ในขณะที่โลกกำลังเร่งตามให้ทันความลับอื่นๆ ก็รั่วไหลออกมา และครั้งนี้ไม่ใช่ Honda ต้นเดือนมิถุนายนวิศวกรนาม ซึ่งมีข่าวลือว่าเป็นส่วนหนึ่งของทีมผู้รับเหมาช่วงที่ถูกไล่ออก ได้โพสต์แผนผังวงจรเครื่องแยกไฮโดรเจนแบบเพียโซแคทาไลติกฉบับเต็มบนฟอรัมผู้แจ้งเบาะแส ภายในไม่กี่ชั่วโมงเอกสารดังกล่าวถูกดาวน์โหลดไปแล้วกว่า สี่ ล้านครั้ง สำนักงานสิทธิบัตรของญี่ปุ่น ยืนยันว่าเทคโนโลยีนี้ได้รับการจดทะเบียนไว้ชั่วคราวในปี สองพันยี่สิบสาม และถูกถอนออกไปอย่างลึกลับ ความสงสัยเริ่มทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ว่า Honda ถูกบังคับให้ปิดปากเงียบมาจนถึงทุกวันนี้บันทึกภายในจากฝ่ายวิจัย และพัฒนาในไซตามะ และโทชิงิเผยให้เห็นบางสิ่งที่กล้าหาญยิ่งกว่า Honda ได้ส่งรถทดสอบไปแล้ว สิบ คันครอบคลุม สาม ทวีปภายใต้บริษัทจำลอง รถต้นแบบคันหนึ่งได้รับการทดสอบภาคสนามในชนบทของเคนยาถนน เต็มไปด้วยโคลนอากาศร้อนจัดและระดับความสูง ผลลัพธ์ ประสิทธิภาพการทำงานไม่ลดลงรายงานจากห้องปฏิบัติการยืนยันว่าแม้ในสภาพแวดล้อมแบบปิดอุโมงค์หรือโรงรถใต้ดินการปล่อยมลพิษจากเครื่องยนต์ยังคงไม่เป็นพิษ มีเพียงไอน้ำและออกซิเจนเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ไม่มีโคสอง ไม่มีไนโตรเจนออกไซด์ ไม่มีเขม่า แม้แต่ไฮโดรเจนค้าง ก็ไม่มีมันสะอาดจนแทบจะสูดดมไอเสียเข้าไปได้แต่ทุกอย่างก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบไปหมด และตอนนี้สัญญาณเตือนภัยเริ่มแผ่กระจายไปทั่วระบบน้ำใช้น้ำอาจกลายเป็นน้ำมันชนิดใหม่ในภูมิภาคที่กำลังเผชิญกับภัยแล้งอยู่แล้ว เช่นแคลิฟอร์เนีย หรือบางส่วนของแอฟริกาใต้ซาฮารา ผู้เชี่ยวชาญเตือนว่าความต้องการเชื้อเพลิงในท้องถิ่น อาจล้นเกินอุปทานของเทศบาล เรากำลังก้าวเข้าสู่ดินแดนที่ไม่เคยมีใครสำรวจมาก่อน ซึ่งความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์อาจเกิดขึ้นได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใครเป็นผู้เติมน้ำมันรถยนต์และน้ำของใครระบบแกนกลางของเครื่องยนต์ยังต้องการโลหะผสมที่ทนทานต่อการกัดกร่อน ซึ่งส่งผลให้ต้นทุนการผลิตเบื้องต้นเพิ่มขึ้นประมาณ สิบห้า โลหะบางชนิด อาจไม่ใช่ของหายากแต่เป็นโลหะเฉพาะทางและห่วงโซ่อุปทานทั่วโลก ยังไม่พร้อม มีรายงานว่าบริษัทประกันภัยต่างงุนงงแหล่งข่าวหนึ่งระบุว่าบริษัทประกันภัยไม่สามารถจัดประเภทเครื่องยนต์นี้ไว้ในประเภทรถยนต์ไฟฟ้ารถยนต์น้ำแข็งหรือเซลล์เชื้อเพลิงไฮโดรเจนได้กฎระเบียบนี้ไม่มีขอบเขตจำกัด รัฐบาลท้องถิ่นอาจจำกัดการใช้น้ำรายวันของสถานีบริการน้ำมันสาธารณะเพื่อป้องกันปัญหาไฟฟ้าลัดวงจร และหากเป็นเช่นนั้นจริง การอัปเกรดโครงสร้างพื้นฐานของรถยนต์ไฟฟ้าเครื่องชาร์จสถานีย่อย และแบตเตอรี่สำรองอาจต้องหยุดชะงักลงทั้งหมด ทำไมต้องลงทุนในระบบส่งกำลังที่น้ำคลื่นเสียง และความชาญฉลาดยังมาแรงอยู่อีก พายุยังไม่จบแค่นี้ อันที่จริงมันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น คาดว่า Honda จะเปิดตัวเครื่องยนต์น้ำอย่างเต็มรูปแบบในงานโตเกียวออโต้โชว์ครั้งต่อไปไม่ใช่ในฐานะรถต้นแบบ แต่จะมีกำหนดการผลิตเต็มรูปแบบ รุ่นที่เปิดตัวในช่วงแรกอาจเปิดตัวในเอเชียและตะวันออกกลางก่อน ซึ่งปัจจุบันการใช้งานรถยนต์ไฟฟ้ายังล่าช้าเนื่องจากปัญหาโครงสร้างพื้นฐาน และตอนนี้ความล่าช้านั้นดูราวกับเป็นลางบอกเหตุแล้ว Elon Musk ล่ะ จนถึงตอนนี้ยังเงียบอยู่ไม่มีทวีต ไม่มีมีม ไม่มีการแถลงข่าว ชายผู้นี้ที่วิเคราะห์ทุกอย่างตั้งแต่โดจคอยน์ไปจนถึงการเปิดตัว SpaceX ไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับเครื่องยนต์ที่อาจทำให้ภารกิจของเทสลาล้าสมัยเลยแหล่งข่าววงในอ้างว่าการอัปเกรดการผลิตไซเบอร์ทรัคถูกระงับไว้อย่างเงียบๆเพื่อรอการตรวจสอบส่วนผู้ผลิตรถยนต์รายอื่นไม่ได้รอช้า การรั่วไหลจากดีทรอยต์และโซลชี้ให้เห็นว่าการประชุมฉุกเฉินกำลังดำเนินอยู่ โดยมีบางบริษัทแอบขอความช่วยเหลือจากรัฐบาลเพียงเพื่อเปลี่ยนมาใช้ระบบขับเคลื่อนด้วยน้ำแล้วฮอนด้าล่ะ พวกเขายังไม่ชะลอความเร็วลงแผนงานได้ถูกยื่นต่อกระทรวงเศรษฐกิจญี่ปุ่น อย่างเงียบๆเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เป้าหมายคืออะไร ต้องมีเครื่องยนต์น้ำหนึ่งล้านเครื่องต่อปีภายในปี สองพันยี่สิบเจ็ด นี่ไม่ใช่แค่จุดจบของรถยนต์ไฟฟ้าอย่างที่เรารู้จักเท่านั้น แต่มันคือปุ่มรีเซ็ตสำหรับอุตสาหกรรมรถยนต์ทั่วโลก จากดีทรอยต์ถึงดูไบจากสถานีชาร์จไปจนถึงเมืองโคบอน ทุกสิ่งกำลังแขวนอยู่บนเส้นด้ายการปฏิวัติจะไม่ถูกถ่ายทอดทางโทรทัศน์ แต่จะเริ่มต้นขึ้นด้วยการหมุนกุญแจและสาดน้ำ หากนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นคุณคงไม่อยากพลาดสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปกดติดตามเพื่อก้าวทันกระแสความเปลี่ยนแปลง